ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะไป THE MALL บางกะปิอีกรอบหนึ่งนะครับโดยขึ้นรถไฟฟ้านะครับสายสีเหลืองนะครับขึ้นที่สถานีมหาไทยนะครับเราก็จะไปลงที่นะครับสถานีบางกะปินะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ Attention is now the doors are closed.
ครับแล้วผมถึงสถานีบางกะปิแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ครับขวามือเราก็จะเป็นห้างแมคโครนะครับ ถัดไปก็จะเป็นตะวันนาเราก็จะเป็น THE MALL บางกะปินะครับ ตอนนี้เรายังเดินอยู่บนสกายวอล์กนะครับ เขาจะมีทำสกายวอล์กนะฮะ เชื่อมจากสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับเข้าไปที่ห้าง THE MALL บางกะปิ เนี่ยครับก็จะมีสกายวอล์กนะครับ เดินไปที่ห้าง THE MALL ได้นะครับ ตอนที่ผมมาประมาณกลางเดือนกันยาสกายวอล์กตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ปัจจุบัน นะครับ เปิดให้ ประชาชนมาเดินกันได้แล้วนะครับ ครับอันนี้ก็ตะวันนานะครับ ครับแล้วก็อันนี้บริเวณหน้าห้าง THE MALL บางกะปิแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีช่างกำลัง ปรับปรุงนะฮะหน้าห้างนะครับ กำลังทำกันอยู่นะครับ สกายวอล์กตรงนี้ก็จะมาเชื่อมต่อกับสะพานลอยนะครับ เชื่อมต่อตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ THE MALL นะครับเขาก็ใช้ชื่อว่า THE MALL LIFESTORE บางกะปิภายในห้างแล้วนะครับอันนี้ชั้น G นะครับ อันนี้บริเวณชั้น G ตรงนี้ก็จะทำ ตรงนี้น่าจะเป็นชั่วคราวนะฮะทำพื้นที่เพลแลนด์นะครับสวนสนุกให้เด็กๆ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น ขายอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของห้าง THE MALL นะครับตรงนี้ ครับอันนี้ก็จะ ร้านอาหารนะครับ เทสเตอร์นะครับแมคโดนัลล์นะฮะ KFC ครับแล้วก็ ตอนนี้นะฮะอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะฮะทาง THE MALL ก็มีจัด อาหารจัดบูธขายอาหารเจด้วยนะครับ
เต้าหู้ทอดเผือกทอดมันทอดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ทานรวมได้นะคะ อร่อยค่ะ กรอบกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ครับนี่ก็ บูธอาหารเจนะครับ
สั่งผัดผักแล้วก็อย่างหนึ่งคือส้มตำ
มีอาหารเจมากมายน่าทานมากเลยนะครับ อันนี้เมี่ยงคำนะครับ
ขนมค่ะ10 บาททุกลูกเลยค่ะแบบไหนเลือกได้เลยจ้า
อันนี้ทำ ขนมตุ๊บตับเหรอครับร้านขนมเปี๊ยะจากร้านแต่จริงเสงนะครับ อันนั้นกำลังทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
จะทำตุ๊กตั๊ก
ทำตุ๊บตับนะครับ
ต้องรออีกประมาณ5 นาที
อ๋อรออีก5 นาทีครับผม ครับนี่เขาก็ทำขนมตุ๊บตับ สดๆกันบริเวณห้างเลยนะครับร้านแต่จริงเสงนะครับ ที่ THE MALL LIFESTORE บางกะปินะครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ20 บาท 6 ชิ้น 100ค่ะ
ชิ้นละ 20 บาท 5 ชิ้น100
6 ชิ้น100
6 ชิ้น100 6 ชิ้น100ชิ้นละ20นะครับขนมตุ๊บตับอันนี้ใช้น้ำตาลใช่ไหมฮะ
ครับน้ำตาล
ใช้น้ำตาลทราย อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนอะครับแต่
อันนี้เหรอฮะอยู่โรงงานอยู่ตรงศรีริยา
อ๋ออยู่ตรงศรีพระยานะฮะแต่จริงเสงนะครับ ขนมนะครับ อันนี้ก็ น่าทานมากเลยนะครับ กุยช่ายตลาดพลูนะครับ ข้าวหลามนะครับร้านแม่ละเมียดนะครับ ครับเพื่อนๆนะฮะหากแวะมาที่แถวบางกะปินะฮะก็มา ทานเจ ในห้าง THE MALL บางกะปิได้นะครับ
นั้นค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะมองหาเสื้อโปโลหลากหลายสีสันหรือลายพื้นต่างๆนะคะ
ลองดูอะจุ๋ยกล้วยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ไปเยาวราชจะเห็นว่าเป็นจุ๋ยกล้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่ค่ะ104 ปี
104 ปีเหรอครับ
104 ปี
104 ปีเลยนะครับ
รุ่นที่สี่ค่ะ
รุ่นที่สี่แล้วจ้ะ
รุ่นที่4นะครับ
จ้ะ
ครับมาชื่ออะไรครับผม
เจ๊หมวย
เจ๊หมวยนะครับจาก
ร้านดีชิมเฮียจุ๋ยกล้วย
ดีชิมเฮีย จุ๋ยกล้วยอยู่ตรงไหนครับผม
อยู่ตลาดน้อยจ้ะเมื่อก่อนสมัยก่อนอยู่ตลาดน้อยแต่ตอนนี้บ้านรื้อไปแล้วค่ะ
โอ้ยอยู่ อ๋อครับ
ค่ะอันนี้เป็นรุ่นที่สี่ฉันเป็นรุ่นที่สามลูกสาวเป็นรุ่นที่สี่
รุ่นที่ 4 รุ่นที่4นะครับ
104 ปีแล้วจ้ะ
อ๋อครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ไปตลาดน้อยไปงานกินเจเขา
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับครับโอเคอันนี้ก็
จ้ะ มีอะไรให้รับใช้บอกนะคะตอนนี้เรามีหลายสาขาเลยนะคะ
อยู่ที่ไหนบ้างครับผม
มี THE MALL บางกะปิ THE MALL บางกะปิ
ครับ
ซีคอน
รับอะไรดีคะ
แล้วก็อีทฟิลด์
ครับผม
แล้วก็มีพระรามสองเซ็นทรัลพระราม2แล้วก็มีเซ็นทรัลโคราช
อ๋อ อันนี้ก็คือออกมาออกงานกินเจ
ออกงานกินเจเลย
โอเค แล้วถ้าไม่มีงานกินเจนี่มีไปขายที่ไหนอะครับ
มีร้านประจำอยู่ที่ดีโอสยามจ้ะ
อ๋อดีโอสยามได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็
จ้ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะเชิญนะคะ
ไปหา ร้านนี้ได้เลยนะครับจะทุบ
จ้า
กำลังจะทุบแล้วนะครับ นี่ทุบจนเป็นแผ่นเลย
ให้ถั่วมันละเอียด
ให้ถั่วไปละเอียดนะครับ
ใส่ไส้
อันนี้กำลังใส่ไส้นะครับ ใส่ไส้ ครับร้านแต่กินเสงนะฮะก็มีอายุกว่า100 ปีแล้วนะครับ ปกติก็จะอยู่ตรงเยาวราช
ใช่แต่ตอนนี้ย้ายโรงงานออกมาข้างนอกแล้ว
ก็จะอยู่ที่เยาวราช อ๋อครับ
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ ตอนนี้เยาวราชก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
โอ้เยอะมาก
ผมว่าพอไปปุ๊บก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน คนเก่าๆจะไม่ค่อยอยู่เนาะ
ก็มีอยู่นะแต่ว่าร้านไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะร้านเก่าแก่เก่าแก่เนี้ย
มีอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ
เขาจะจำกันไม่ค่อยได้ละเพราะมีอย่างอื่นเข้าไปผสมเยอะ
ครับ ใช่ครับ ก็อันนี้ก็ ตอนนี้เรามาอยู่ห้าง THE MALL บางกะปินะฮะแต่เราได้กลิ่นอาย ความเป็นเยาวราชนะครับอยู่ภายในห้างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ราดหน้าเจนะครับราดหน้าเจ
เตี๋ยวหลอดแป้งสดร้อนๆเลยค่ะ
ครับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ อันนี้เกาลัดนะครับเกาลัดนะครับ โอ้ อ๋อ เอาไหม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 เอา นี่เต้าหู้เต้าหู้น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ใส่ถ้วยได้3อย่างนะเอาใส่อะไรบ้างปอง
ไม่ใส่
ไม่ใส่เลยนะเอาไม่ใส่
ไม่ใส่ใส่อันนี้ก็ได้ใส่ลูกเดือยกับ
เอา
ใส่เลยก็ได้ค่ะ
ใส่เลยเดี๋ยวทา
คืออะไรถั่วแดงนะคะ
ลูกเดือยถั่วแดงแล้วก็อันเนี้ย
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ไม่ใส่เลยค่ะ
ผมเอาเหมือนกันแต่ว่าผมหวานน้อย อีกแก้วหนึ่งหวานน้อยนะครับ โอ้ยนี่ท่าทานมากเลยนะดูสิ อันนี้ร้านอะไรครับนี่
ป้าทูฟู
ปาเป้าตูฟูนะครับ ป้าป้าตูฟู ของ
มีหนังยางจะหวานน้อยนะคะลูกค้า
ครับผมอันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม และภายในกูเม่ มาร์เก็ตตรงนี้นะครับมีซุ้มขายเจด้วยนะครับ ปองอะไรเลือกเลยเดี๋ยวพี่สแกนเอง โอ้ ได้ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ อุ้ยน่าทานทั้งนั้นเลย ลองเดินดูเอา
เดี๋ยวไปหาป๊อป
ไป เดี๋ยวพาคุณแม่สมปองไปนั่งก่อนนะครับนี้ วันนี้มีแขกรับเชิญมาเดินด้วย ครับอันนี้ก็บรรยากาศ รวมๆ ศูนย์อาหารนะฮะภายในห้าง THE MALL นะครับ
ก็คนละร้าน
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนก็ได้ ดูสิ นี่ก็ร้อนๆเนาะน่ากินมากเลยเนาะ
ดูแบบน่า
เอาอะไรดีอ่ะ
มีลาบเห็ดใช่ไหม
น่าจะลาบเห็ด ทำเหมือนเป็นซุปหน่อไม้นะ
เออ
อารมณ์เหมือนซุปหน่อไม้ มีซั่วก็มี อันนี้ที่พี่กินที่พระรามสามอร่อยมากเลยนะ
มันคืออะไร
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าอร่อยมากมันเป็นมะระ ต้มกับผักกาดดองแล้วเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อย แล้วก็จับฉ่ายชอบป่ะ จับฉ่ายต้องทานอันนี้
แกง
ยำปลากระป๋อง
ต้มยำปะต้ม
ต้มยำ อันนี้อะไรครับ
ต้มยำค่ะต้มยำหัวปีนะคะ
ต้มยำหัวปี สนใจไหมคุณแม่
หนูเอาต้มยำราดข้าว
ครับไม่เอาอะไรครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่ก่อน คุณแม่สั่งก่อน
ครับเหลือเท่าไหร่ครับ
อ๋อใช้บัตรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสแกนได้
เอาสแกนเอา เดี๋ยวให้ คนท้องก่อน เอ้ยไม่ใช่นี้เหรอ ใช่อันนี้ตัวเองเอานี้
สองต้มยำนะ
เอาอันนี้ ส่วนผมนะเอาไหนคุณแม่เอาอะไรนะไหนนี่ของคุณแม่
อันนี้คืออะไรอันนี้อะไรนะผัดเนาะ ผัดกับต้มย
ผัดกับต้มยำนะจ๊ะ ส่วนกับผมก็เอา เต้าหู้นะครับ เต้าหู้กับจับฉ่าย ครับร้าน EVEANDBOY นะครับกำลังทำอยู่นะครับ กำลังจัดเรียงร้านกันเลยนะครับ HLA Concept Store นะครับอันนี้ น่าจะเปิดบริการแล้วนะครับนี้
ำเป็นร้อย
ตอนนี้ร้านแต่ละร้านก็กำลังตกแต่ง กำลังเอาสินค้าเข้าโชว์นะครับเข้าจัดสินค้า ก็จะมีร้านมูจินะครับมูจิ ครับแต่ละร้านนะครับก็ เตรียมจะมาเปิดแล้วนะครับ บางร้านก็เปิดบริการแล้วบางร้านก็กำลัง ตกแต่งภายในกันอยู่นะครับ บางร้านก็ กำลัง เตรียมจัดสินค้ากันอยู่ ชั้นล่างนะครับที่ขาย เครื่องสำอางเขาน่าจะเรียกว่าชั้น G นะฮะชั้นที่เป็นแมงโก้ถัดขึ้นมาก็ชั้น M นะครับ ส่วนชั้นที่ ข้างหน้าที่ขายพวกรองเท้ากีฬานะครับอย่างเช่นพูม่านะครับ ด้านหน้ามี North Face นะครับ มาทางนี้นะครับมีร้าน Adidas บริเวณตรงนี้เรียกว่าชั้น1นะครับ ห้างเขากำหนดว่าตรงนี้เป็นชั้น1นะครับ ร้าน Adidas ใหญ่มากเลยนะครับนี่ด้านหน้า พูม่าก็อลังการมาก ครับแล้วก็จะมีร้าน Skechers นะครับ มีร้านอาลีฟุตบอลนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรองเท้าคล็อก แล้วก็จะมีรองเท้าแตะ ฮาวายเอียนัสนะครับ มีรองเท้า Converse รองเท้า New Balance นะครับ แล้วก็จะ Foot Locker นะครับ Foot Locker จะเปิดประมาณต้น Foot Locker ก็จะเปิด ประมาณเดือน มกราปี 24 นะครับครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีโมชิโมชินะครับ ร้านบาจานะครับร้าน GQ นะครับ แล้วก็จะร้านฟุตเกียร์นะครับ ร้านนี้เขาก็กำลังจัดอยู่นะครับคาดว่าจะเปิดจำหน่ายในวัน ที่ 20 ตุลาคมนะครับ ครับแล้วก็ยืน2ร้านที่กำลังจัดอยู่นะครับร้านฟูดเกียร์นะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีรองเท้าร้านรองเท้าพูม่านะครับ The North Face นะครับ Red Runner นะครับ ร้านลูกี้ USA ร้านแวร์นะครับ ประมาณนี้นะครับบนเท่าที่มองนะฮะน่าจะเป็นโซน banking นะครับ รวบรวมธนาคารอยู่ด้านบนนะครับ ครับก็มาถ่ายใกล้ๆเลยนะฮะอันนี้ร้านแวร์นะครับ ครับอันนี้ The North Face นะครับ ชั้นบนนะครับก็จะมี ขายอุปกรณ์ มือถือนะครับ เคสทาวนะฮะ อันนี้ร้านเคสทาว Easy Mall นะครับ ร้านอุปกรณ์กล้อง IT City นะครับ IT City โอ้ IT City ครับอันนี้ร้านจิ๊บนะครับ The Gadget นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านบิ๊กคามาร่านะครับ ร้านบิ๊กคามาร่านะครับ
ออนไลน์
ก็ อุปกรณ์ GoPro นะครับนี่ อันนี้ก็ GoPro Hero 12 Black นะฮะ ชุด Creator Edition นะครับ 22,900 บาทนะครับ GoPro 11 นะครับก็ลดเหลือ 20,900 บาทนะครับ ครับ Sony A7C นะครับ เหลือ 58,900 บาทนะครับ 6,700 นะครับ Alpha 6,700 นะครับเหลือ 56,900 บาท ถ้า body อย่างเดียวนะครับ 52,990 บาทนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นโดรน DJI Mavic 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน Big Camera นะครับศูนย์รวมกล้องนะฮะอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็จะมีร้าน Mr. DIY ด้วยนะครับ ร้าน Mr. DIY ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็น Power Mall นะครับ Power Mall พาเพื่อนๆดูรอบๆนะครับ บริเวณชั้น2ที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซน ธนาคารแล้วก็โซนเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน J-Mart ร้าน iCare นะครับ ร้านบานาน่าครับ ขวามือของผมนะฮะก็ AIS นะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสำรวจนะครับ THE MALL LIFESTORE สาขาบางกะปินะครับประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ หากชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ไอ แอมเฮีย นะครับ แล้วก็พบ กันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย